นานๆแปะเออแปะไว้แปะไว้อย่างนี้
สุดท้ายครับ ติดเหงือก เดี๋ยวโดมจะเป็นคนเอาออกเอง
เลอะมือหมอหมดเลย ป้ายเยอะถ้าอย่างดี โดนไหมเนี่ยโดนอยู่
เดี๋ยวเอาออกเองนะ
ตึงๆแล้วบอกนะ
ดีดีกว่าให้มันไปขบโดม
ปล่อยไป ไม่มีอะไรเจ็บเลยไม่ต้องเจออื้อ
นี่แจ๋วกว่าฉีดยาอีกนะ ปกติเขาฉีดนะเขาจิ้มนะ ไม่รู้เรื่องนะ
นี่อันนี้มันจะหลุดแล้วเลย
นี่วันนี้โชคดีขนาดไหน
สบาย สบายจะตาย เอาอันนี้ออก ถ้าเจ็บต้องฉีกนะ
ไอ้หมอเขาแค่ขี้ฟันอยู่โดม
ลองไหม
เอาเลย
เราลองดึงของเราเองไหม
เอาเลยหมอ
เอา
ซาดิสดีโดม
หมายถึงมือเราอะเอาปะไม่เอาอะหมอหมอไหมหมอได้ปะ
อร่อยหมอดึงอ่ะ
ออกแล้วลูกออกแล้วลูก เจ็บเหรอ ไม่โอเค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 
แป๊บหนึ่งโดม
โอเคฮึบพอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อ้าปากโดม